สวัสดีครับ ผมหยอย ลินคอล์นนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบการใช้ KidBright นะครับ ต่อพ่วงอุปกรณ์ภายนอกนะครับ โดยการผ่าน relay นะครับ เรามา ลองเขียนโค้ดกันเลยนะครับ อันดับแรกก็นึกอะไรไม่ออกก็บอกวนรอบนะครับ เหมือนเดิม ผมจะใช้เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายเนาะ ถ้าใครถนัดภาษาอังกฤษก็ตามสบายเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็วนรอบครับ ง่ายๆเลยผมจะใช้ให้ กดปุ่มสวิตช์หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ relay ทำงานนะครับ relay ไว้ทำอะไรนะครับ relay เอาไว้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ โอเค มาต่อเลยนะครับ ก็ ถ้าทำนอกจากนี้นะครับ หรือ if else เองนะครับ ง่ายๆครับ ทดสอบอุปกรณ์นะครับ ผมก็ใช้เป็น ตรรกะนะครับ สวิตช์หนึ่งกดนะครับ ให้ทำอะไร ถ้าสวิตช์หนึ่งกดก็ ให้เขียน สถานะ output หนึ่งแล้วกันนะครับ เปิดนะครับ ถ้าไม่กดล่ะ นอกเหนือจากนี้คือก็ปิด แค่นี้ครับ นี่คือทดสอบนะครับ หลังจากนั้นเรามารันโค้ดนะครับ ปุ่มสีม่วงนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่าโอเค ขึ้นเครื่องหมายตกลงแล้วผ่านทั้งหมด ถือว่ารันได้นะครับ เรามาดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค ขอเปิดตัวนี้กัน แบตกล้อง <laughs> จะหมดแล้วนะครับ กดปุ่มหนึ่งนะครับ สวิตช์หนึ่งซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้ว relay ตัวนี้จะทำงานนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็น relay Active High นะครับ นะสามโวลต์ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ Active High Active Low นะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ ก็ กดสวิตช์หนึ่งให้ relay ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ผมเสียบอยู่ที่ out หนึ่งนะครับ กดสวิตช์หนึ่งให้ relay ทำงานครับ ไฟสีเขียวติด แล้วจะมีเสียงดังแกรกนะครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ ครับผม อ่า ต่อมาเราจะมาลองทดสอบ อ่า การใช้เซ็นเซอร์ภายนอกนะครับ อ่า เรามาดูกัน ตัวนี้ผมจะใช้เป็นเซ็นเซอร์ วัดค่าความเข้มของแสงนะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนการเขียนโปรแกรมนิดนึงนะครับ เปลี่ยนแค่เป็นสวิตช์เองครับ อ่า เท่าที่รู้นะครับ ก็คือสวิตช์ก็เหมือน อ่า เซนเซอร์ ขออภัยครับ เซนเซอร์ก็เหมือนสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเอามาใช้งาน ถ้ามีค่าในระดับหนึ่งก็สั่งให้ อ่า relay ทำงาน ถ้าไม่ตรงค่าที่เราต้องการก็ให้ปิดนะครับ ก็ผมจะใช้เป็น iPort นะครับ หาไป หาดาวน์โหลดได้ตรงที่ เพจของ KidBright หรือว่าเว็บ KidBright นะครับ ตรง plugin นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เอาเป็นอ่านค่า Analog นะครับ ช่อง in หนึ่งนะผมจะเสียบที่ in หนึ่ง อ่านค่าได้นะครับ ให้น้อยกว่า ห้าร้อยแล้วกันนะครับ ห้าร้อย ให้ relay ทำงานนะครับ แต่ถ้านอกเหนือจากนี้ก็คืออาจจะมากกว่านะครับ ก็ให้ปิด relay นะครับ แค่นี้ครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ รันโปรแกรมครับ อ่าเรามาดูกันนะครับ อ่าสังเกตได้ว่านะครับ ผมจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ เป็น เซนเซอร์วัดค่าความเข้มของแสงนะครับ ซึ่งผมจะเสียบกับช่อง in หนึ่งนะครับ อ่าเรามาลองทดสอบกันดูครับ ผมเขียนไว้ว่าถ้าค่าน้อยกว่า ห้าร้อย ให้ relay ทำงานนะครับ เห็นครับ ถือว่าใช้งานได้นะครับ อ่า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคราวหน้าน่าจะมาใช้กับ Blynk ดูนะครับ สั่งผ่านแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ อ่าวันนี้ผมก็น่าจะ อ่า มาเพียงเท่านี้นะครับ ในการใช้ relay นะครับ หรือ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายภายนอกนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ relay ในการ เป็นสวิตช์ให้มันนะครับ โอเคนะครับ ผมหยอยลินคอล์นก็ขอ กราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีความผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ